สบายด
สบายดี
สบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเนาะมื้อนี้น้องบอมน้องยูจะพาพี่น้องทุกคนไปร่วมยินดีกับญาติของน้องแฝดเนาะทุกคน
เพิ่นก็คือจะจัดงานเนาะทุกคน
นี่จะจัดงานสู่ขวัญ
งานสู่ขวัญก็คืองานสู่ขวัญนี้ต้อนรับหนุ่มไทยที่จะได้มาเป็นเขยลาวเด้
แม
อ่
น
ยินดีกว่านั้นก็คือหนุ่มไทยได้เป็นเขยลาวอ่าในญาติของน้องแฝดคนหนึ่งเลยเนาะเป็นเขยคนแรกก็ว่าได้ที่อ่ะเป็นหนุ่มไทยเนาะทุกคนมื้อนี้เราก็เลยว่าจะพาทุกคนไปช่วยเวียกเพิ่นเนาะเป็นหนุ่มไทยคนแรกเดี๋ยวก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศนั่นแหละเนาะไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในงานสู่ขวัญเนาะงานนี้ก็คือว่ายังบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดเนาะทุกคนก็
แม่น แม่น เพราะว่าอันเป็นครั้งแรกเนาะที่แบบอ่าหนุ่มไทยเพิ่นได้มาแต่งกับญาติของน้องแฝดเนาะทุกคน
มีแต่ แม่น เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่าบรรยากาศอยู่ในงานอ่างานสู่ขวัญ งานสู่ขวัญหรืองานสู่ขอเนาะน้องแฟดก็ยังบ่ทันแน่ใจเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจองานพุ่นแหละจึงสิได้ฮู้ว่างานสู่ขวัญหรืองานแต่งหรืองานสู่ขอแท้เนาะ
แม่น อันนี้ก็อีกอย่างอ่าที่ตื่นเต้นกว่านั้นก็คือน้องบอมน้องยูจะได้ขี่รถจักรไปกันสองคนเนาะ
แม่นที่ตื่นเต้นกว่านั้นก็คือบ่อนที่เราจะไปนะไกลจากที่เราอยู่เนาะ
ไกล แม่นไกล
เราอยู่แล้วก็ไปฮอดจุดหมายก็คือไกลกันแฮงทุกคนขับรถไปแต่ว่าชั่วโมงปลายก็จะฮอดเนาะพี่จ๋าว่าเนาะแต่บังเอิญคือพี่จ๋าบ่ทันไปเนาะทุกคนน้องบอมน้องยูหันสิไปก่อนเพื่อสิไปถ่ายบรรยากาศอยู่ในงาน
แม่น แล้วก็ไปช่วยเวียกเพิ่น
แม่นแล้วสิไปถ่ายบรรยากาศแล้วก็ไปช่วยเวียกเพิ่นหั้นแหละเนาะสิไปก่อนพี่จ๋าเพราะว่าพี่จ๋าหันสิไปค่ายแรงๆพี่จ๋ายังติดธุระอยู่แต่น้องบอมน้องยูหั้นน่ะสิไปก่อนแต่ว่ายังบ่ฮู้ทางเนาะก็สิเป็นครั้งแรกที่เราเดินทางไกลเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น แม่น ด้วยด้วยสองคนเรากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ
เดี๋ยวไปเบิ่ง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสองคนเราสิรอดบ่แล้วก็สิไปฮอดจุดหมายปลายทางที่วางไว้บ่หรือว่าสิหลงทางกัน
แม่น แม่นงานแต่งนี้ก็คืออยู่ที่เวียงจันทน์นั่นเองเด้อทุกคน
แม่นอยู่นครหลวงเนี่ยแต่ว่ามันจะไกลเนาะมันเพิ่นว่าอยู่แถวใดวะ
แม่น อยู่แถวอันจักบ่ฮู้
เอ้า ต่างคนต่างบ่ฮู้เนาะทุกคนไปนำกันได้อยู่โอเครอดอยู่เฮาสองคนไปกันเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศอยู่ในงานเด้อเนาะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ว่าเด้อเกาะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย มันบอกกันเลี้ยวซ้ายเลยมาตาม จี พี เอส จี พี เอส บอกเลี้ยวซ้ายก็ไปนำ กิโลเมตร ขับต่อไปอีกสิบกิโลเมตร หลังจากที่เราขี่รถมาได้สักพักหนึ่งเนาะเราก็มาแวะเติมน้ำมันพี่น้องยังบ่ถึงจุดหมายปลายทางเลยนี่ ยังบ่ฮอดซ้ำเนาะ หาก็ขี่มาได้ครึ่งหนึ่งละ ยังอีกครึ่งหนึ่ง แต่ว่าน้ำมันเราสิบ่ฮอดก่อนเราก็เลยว่ามาแวะเติมก่อนบึ้ง น้องบอมขี่มากายมา เติมเด้อ ไปเดี๋ยวเราเติมน้ำมันแล้วเราก็สิออกเดินทางต่อ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย อ้าวฟ้าเอาไม่เลี้ยวซ้ายสุดหอมไอ้เด้อ หอมอันนี้วะ เออนี่ติเออไม่ละนี่จื้อความใดเฮามาซื้อขนมหานนี้
แม่นวะ
สมัยตะกี้อันเด้หานนี้เด้จื้อบ่ได้อะ
เอ้ยกูบ่ชื่อ
เอาบ่จื้ออันเด้อเลย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เอา เออ ตามหัวเพิ่นได้ อีกสองเลยเมตร เด้เด้หอมเข้าไปเฮาลองบ่
เออ
เฮา
ข้ามเลย
เฮาลองบ่จื้ออัน จี พี เอส เบิ่งดูว่าสิไปตามถูกบ่
เอ้ยเรียกเงินเดี๋ยวจะเห็นเนาะ
บ่ไปตาม จี พี เอส บ่แม่นเด้มึง
เงินเด้อบ่เงินเด้อเห็นบ่หลายๆเด้อเห็นนะ
อ้าว <laughs> จอบเบิ่งเฮือนหลายๆอีก บ่แม่น
เข้านี่บ่นี่
เข้านี้ ติบ่ ติบ่
มึงเบิ่งไหม
ต้องเบิ่ง จี พี เอส แล้ว <laughs> จับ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 แป๊บนึงจับ
คือบ่เคยมาทางนี้เทื่อวะ
จับแป๊บนึง
เลยทุกคน
จี พี เอส
ทางเด้อ
จี พี เอส มันคือบ่รู้ ต้องเลี้ยวเข้าบ่เลี้ยว
เบิ่งเอามาเอามาเบิ่งดูมา
ซึ่งเขาบ่ไปทางนั้นเนาะทุกคนเฮาสิลงมาทางนี้เบิ่งเนาะ ถูกบ่ล่ะ
เลี้ยวขวาแล้วมันมาทางนี้
เออเด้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  เด้เด้เด้บ่จื้อหั่นนะ <laughs> บ่จื้อนะด็อกเตอร์ อันนี้ติบ่ แม่นบ่ล่ะ บ่ ไปไปอีก แม่นบ่ล่ะ
มันมากินกับตาอีก
บ่แม่น <laughs> นี่ <laughs> เจ้าของเหงื่อจนห้องอีหว <laughs> เพิ่นห้องเอาจ้าจ้าจ้ากายในที่สุดก็ฮอดแล้วทุกคน ไหว นี่ เอารถไปไว้พุ่น
เอาไว้สิ
เออเป็นบ่ค่ะไปไว้สิบ่ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเด้อเนาะ อ่ะก็สิมาฮอดได้ก็บ่แม่นเรื่องง่าย
อีกว่าเห็นแรงงานนำ
เออทำอิดก็ว่าเงินหลังนั้นแต่ว่าบ่แม่นขี่กายไปอีกเลยขี่กายไปอีกได้แล้วสุดท้ายเจ้าของเงินจ้าแล้วนี่จ้าแล้วนี่
เราขี้ไก่พอดีฮอตประตูนี่
<laughs> เพิ่นฮ้องเอ้ยจ้าแท้จริงบ่แม่นเอ้ยจ้าเด้อทุกคน <laughs> ได้เอ้ยจ้าได้หน้าเต็มๆอีบอบอียูมาเฮ็ดเวียกแต่เอ้ยจ้าได้หน้าเต็มๆ <laughs> ไปเดียวเฮาก็สิเมียนเครื่องแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นเนาะ เมื่อกี้ยังบ่ได้ถ่ายอ่าเมื่อกี้นี่ลมเพิ่นน้อยหนึงเนาะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำเนาะคุณ
ไปถ่ายเจ้าสาวให้เบิ่งซ้ำ
แม่นเมื่อกี้แหละเนาะเจ้าสาว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันผู้บ่าวไทยเนาะกำลังสิเสียสละละเสียสละโสดละ <laughs> ดีงามแท้กี้ สบายดี
วันนี้วันนี้วันนี้สิถ่ายคลิปเลยดูให้ถ่ายคลิปแน่ ทุกคนจื้อบ่ตอนอันตอนไปดองฮะเนาะ ปิ้นปิ้นมาเรียกเบิ่งกล้อง เออ ไผซื้อต้อมไผซื้อต้น ต้นนี่อันนี้ต้นไผเป็นเอื้อยไผไผเป็นอ้ายไผเป็นน้อง ใช่เพิ่น เออ อันนี้ต้อมเนาะ อันนี้
คือคือเจ้าบอกลองมึงไหมคือไทยเจ้าบอก
แตก เออ เออ
แตกต่างยืนดีๆเคียงกันไหม
ยืนเพียงกันยืนเพียงกัน
อันนั้นอายอันนี้น้อง
อันนี้น้อง บ่จื้ออันนี้ผมยาวก่อนอันนี้ผมสั้น เออ
หมดแล้วมันจะเอานาเนาะ
ถ่ายถ่ายตอนเฮ็ดเวียกแล้วตอนมันมันนะบ่ถ่ายโอ้
หมดแล้วก็คือมาเพิ่นก็ซอยซีนแล้วเนาะทุกคนซอยซีนแล้วเพิ่นก็มีแต่เกียมทา
เฮ็ดเฮ็ดลาบเหนือ
มีแต่เกียมทาคนเนาะลาบสำเหนือบ่แม่นลาบซีนสำเหนือ
บ่ละหาวาย
ลาบเอ้าคือเว้าแนวนั้นวะ <laughs> อุตส่าห์บอกเพิ่นไปที่มอยล่ะ มีแต่นึ่งข้าวเนาะตอนนี้ก็ เวียกอันอื่นก็แล้วแล้วมีแต่นึ่งข้าวแล้วก็เกียมคนคนซีนแล้วก็มีแต่ปรุงอาหารแล้วก็เตรียม เตรียมเฮ็ดผ้าขวัญแล้วก็แล้วเนาะทุกคน
แม่นบ่ แม่นบ่อันผู้นั่นน่ะเอ็ดจิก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 อยู่หั่นน่ะเอ็ดเอาหน้าอีก
ใส่เบิดถุง
ได้
ปลาแดกเด้อ
เพิ่นแล้วแล้วเราก็ต้องเอาหน้าหน่อยนึง
จะพายเป็นบอมให้เป็นยูบ่ฮู้เด้อเอา
เฮาซื้อบอมอันนั้นซื้ออยู่อันคนงามๆหน่อยนึงอะนะ
เอาซื้อหมดแล้วว่ะ
ยูเอาใส่เบิดเด้อปลาแดกอีเรือมาให้
ซื้อบอม
สี่สี่มา
เออใส่ก็รอด
อ้าวเจ้าสาวมาแต่งกินบ่ได้ตี้
โอ้เออหากไปเปลี่ยนนั่นโตมาเลยนั่นแต่เช้ามา
ว่า
เจ้าสาวต้องไปอยู่บ่อนเย็นๆท่า
เตือนแต่
เออ
ตัวงามๆเตรียมเครื่อง
นั่น เตือนแต่เช้าคนละเตือนแต่สามโมงคน
เออเฮ็ดจังไรน้องเออ
เมื่อคืนนี่ก็สิบสองโมงบ่ได้นอน
บอกให้เจ้าสาวไปอยู่
เอาเฮ็ดเวียกแล้วเข้าไปนอนชั่วโมง
เออ
สองชั่วโมงแล้วก็ตื่น
ก็เดี๋ยวว่าดีใจแหง
โอ้
อันนี้ก็คือเจ้าสาวเนาะยังบ่เห็นเจ้าบ่าวปานนี้อยู่สิเด้อ
ว่า
เอา
จะเอาอาบน้ำ
ยัง
หายตัว เอา
เอาเจ้าบ่าวหายตัววันนี้บ่ได้ได้
สร้างว่าหายโตมาเลย หาจะบอกไหมบ่
เออนะ
บ่ได้ได้บ่ได้ได้
เปิดตลาด
ตอนนี้ก็เริ่มจัดโต๊ะจัดตั้งแล้วเนาะญาติพี่น้องก็เริ่มพากันมาหลายแล้วพี่น้องนี่ เอากันนึ่งข้าวก็อีกเรือไห่หนึ่งก็กสิแล้วแล้วเนาะ ขนาดว่านี่คือ งานสู่ขวัญแต่ส่วนหลายจะเป็นพี่น้องเขาหมดเนาะ
เจ้าบ่าวกับกับน้องเจ้าสาวเป็นคนจัดเองเนาะโต๊ะนี่เนาะ
เฮามาช่วยเวียกจนแล้วเนาะพี่น้องมาปุ๊บแล้วแล้วปั๊บพุนะ <laughs> เออแล้วเราก็เลยว่าได้มาล้างถ้วยต่างเนาะ พอเอาหน้าอีกได้บ่พอเอาหน้าน้อยหนึง <laughs> แต่ว่าแต่ว่าพอดีเพิ่นบ่มีบ่มีพอเดออยู่ซ้ำมึงแม่
งานดอง
ว่าจะเอาหน้าน้อยหนึงบ่มีพอเดออยู่ซ้ำเลย
งานดองได้เป็นแค่แขกรับเชิญได้
งานดองเราแค่ได้เป็นแค่แขกรับเชิญไข่ตี้ญาติได้จะเป็นอันคนซอยมักปีอันตี้เออ
งานแต่ง เออคนจะมาปีในงาน ประธานซอยทำข้าวซอยหมดก่อน
ตัดภาพมาในงานสู่ขวัญเลยเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮามาแต่ตอนเด้อพู้แหละเนาะและตอนนี้ก็ได้ถึงเวลามัดแขนแล้ว ก็สิเป็นงานเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าที่จริงหั้นน่ะเพิ่นฮ้องคนมาหลายอยู่เนาะแต่ว่าเวลานี้เป็นเวลาสิริมงคลเนาะคนก็บ่ค่อยมาหลายแต่ว่ามันถึงเวลาสิริมงคลแล้วเพิ่นก็เลยว่าจัดงานก่อนเนาะให้มาตำหลังก็ค่อยมัดแขนเอาตำหลังเนาะนี่ อันนี้ก็สิเป็นหนุ่มหนุ่มไทย บ่าว หนุ่มไทยสาวลาวเนาะ บรรยากาศ <laughs> เพิ่นนะ เขินๆนิดนึงเพิ่นว่า <laughs> ยังเขินอยู่เนาะตอนนี้เพิ่นยังเขินอยู่
ปีใหม่พาวงำเดินทาง พาเลยพาสาวพาขึ้นผีหน้ามันนี่เกิดมาสำหรับลูกให้กินก็ให้ทุกข์ให้สุขให้โลกให้ภัยผู้ที่ให้ได้กินกาวคำหังของมีดีกว่าของก็มีดีกว่าพี่คำพี่ควงผู้คนหลวงได้ยิ่งกว่าผู้ตัวนี้ใส่ดีเกียรติมุมยอดพญา ผู้เจ็บหูเจ็บตา
นี่ก็คือพิธีป้อนไข่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
มือขวาปอนไข่อ้าย มือซ้ายปอนไข่นางเด้ ให้แป้งกิน
บ่เป็นมั่มได้หรอ <laughs> ให้เออเป็น
แป้งจะป้อนเลย มือซ้ายปอนไข่นาง นั่น มือขวาปอนไข่ เพิ่งบ่หัน เดี๋ยวเอาภาพกันแม่
หนุ่มไทย สาวลาว
มือขวาปลอดภัย นี่ นี่
เอา
เออ ดึง ดึงออกมาข้างตึ๊ก ดึงเออ ผู้หญิงแหกก้อนเนาะ ผู้หญิง ผู้หญิงมักแหกเลย นี่
ตอนนี้เราก็มามัดแขนย้อนหลังเอาเนาะเพราะว่าพี่จานานมาฮอดเนาะพี่น้อง หาก็มานี่เนาะเราก็มามัดแขนย้อนหลัง <laughs> นี่ก็คือหนุ่มไทยเนาะพี่น้อง เมาบ่
เหล้าขาว
เมาแล้วขาว
เหล้าขาวมาหมดเออสามสี่แก้วมาแล้วมาบวกมาบวกเบียร์
โอ้
จัดหนักจัดเต็มแล้วมื้อนี้นะ
ฮะ
จัดเต็มรถมื้อนี้นะ
ตายมา
<laughs> จัดหนักจัดเต็มรถมาว่าตายมับ
เป็นยังไงได้เมียลาวรู้สึกยังไงบ้าง
ได้เมียเราจะสึกไงบ้าง ปกติ
ปกติ
ปกติ ธรรมดาก็เหมือนแบบ เมียไทยที่ผ่านมาทั่วกัน การจัดงานจัดอันนี้ก็ ก็แตกต่างกันนิดหน่อยขอบคุณมากก็ แตกต่างกันตรงที่ว่าโอ้เรานั่งนานเกินไป หรือเป็นเพราะมันแก่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ ปวดไปหมดเอว แข้งขาเนี่ยตึงไปหมดเลยนะ คุณน้อยเอาเหล้าขาวไปกินปื๊ดเลยเขาแน่เหือกกับปุ๊บบอกคุณน้อยทำเส้น เดี๋ยวจะแก้เผ็ดคุณน้อยอีกสักวันอยู่ เดี๋ยวต่อไป
อ่ายินดีด้วย
อ่าโอเคขอบคุณมากอ่ามา
อ่าเอาเป็นอะไร
อ่าโอ้
เอาเป็นน้ำดื่มก่อนละกันอ้าว <laughs> เอ่อ
บอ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 ชัดเจนบอชัดเจน เออ
อันนี้น้ำโอเลี้ยงเนาะทุกคนอ่ายินดีด้วยเด้
โอเค ขอบคุณมากเด้อ
อ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นอย่างสูงเด้อขอบคุณมาก
ยาย
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นอย่างสูงขอบคุณมาก โชคดีโชคดี
มอมบ่าวไทยแล้ววันนี้
<laughs>
มอมแล้วมอมแล้ว
เราไทยก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะใช่
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้ผมดีใจที่สุดครับดีใจที่สุดผมขอขอบคุณครับขอบคุณที่ใจจริงนะครับขอบคุณนะครับ <laughs> ถ้านะครับ การรับทหารทานนะครับถ้ายังตกบัตรนะครับถ้าแบบว่ายังไม่ทั่วถึงนะครับรับประทานอาหารไม่ทั่วถึงหรือว่าอะไรขาดตกบกพร่องผมต้องกราบกราบอภัยในในโอกาสนี้ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ ต่อไปนี้
บรรยา บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะเนาะทุกคนยังม่วนยังซื่นนำกันเนาะ
นุ่นราคาไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพอจะว่ายังไง
ทุกคนตอนนี้น้องบอมน้องยูก็กลับมาฮอดห้องแล้วเด้อเนาะก็สิเห็นแบ่บเปลี่ยนชุดใบว่าให้กลับมาฮอดห้องอาบน้ำแล้วเนาะก็คือเราได้สองคนไปร่วมงานสู่ขอเนาะงานแต่งหนุ่มไทยบ่าวบ่าวหนุ่มไทยสาวลาวเป็นงานเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าอบอุ่นเนาะคือมีแต่ญาติของเฮานั่นเองเนาะทุกคน
แม น หนุ่มไทยสาวลาว แม่น ไปร่วมพากันไปร่วมยินดีเนาะพากันดีใจพากัน
ดีใจได้หนุ่ม่ไทยเป็นเขยเนาะทุกคน
แม น
<laughs> ได้เป็นเขยลาวแล้วบัดนี้เนาะอ่าน้องบอมน้องยูก็ไปร่วมแล้วก็ไปร่วมยินดีนำเพิ่นก็โดนเติบเนาะไปอา
แม่นก็ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ๆ
แม่น
เอฟ ซี ได้เบิ่งทีเล็กน้อยๆแล้วเนาะ
ก็คือทุกคนก็อาจจะงงๆอยู่หน่อยนึงเนาะก็คือสองคนเพิ่นหั้นนะเนาะหนุ่มไทยกับสาวลาวเนี่ยเคยผ่านอาการมีผัวมีเมียมาก่อนแล้วเนาะทุกคนแล้วเพิ่นสองคนก็เป็นพ่อห้าง
แม่น พ่อไม้พ่อไม้กับแม่ไม้
เอ้ยพ่อไม้ลง พ่อพ่อไม้กับแม่ไม้เนาะประมาณนี้
แม่น
แล้วไปเจอกันยูเฟสเนาะพี่น้องไปเจอกันยูเฟสแล้วก็ปิ้งกันเนาะแล้วก็มาเจอกันอยู่ทางฝั่งลาวแล้วหนุ่มไทยก็ตกหลุมรักสาวลาวหลงปักหัวปักหัวปั๊ม
เอ้ ย
แล้วก็มาสู่ขอกันเนาะแล้วก็ขี่น้องบอมน้องยูก็ได้ไปถ่าย
เป็นทั้งงานสู่ขวาเป็นเออสู่ขอ
สู่ขอ
แล้วก็เป็นงานมัดแขนแล้วก็เป็นงานดองพร้อมกันเลยเนาะทุกคน
กะสิประมาณนี้เด้อพี่น้องไปอ่าน้องบอมน้องยูก็ได้ไปถ่ายบรรยากาศอยู่งานเนาะก็ประมาณนี้ได้แค่นี้เนาะทุกคนเพราะว่า
นี่
งานก็เป็นงานเล็กๆน้อยๆบ่ได้ยิ่งใหญ่ปานใดเนาะแต่ก็อบอุ่นดีเนาะพี่น้อง
ม่วนหลายเนาะ ทั้งอบอุ่นทั้งม่วนซื่นไปนำกันเลยเนาะ
เป็นกันเลยเป็นกันเองหมดเลยเนาะเพิ่นก็เข้ากับอ่าญาติของเฮาได้หลายเติบเนาะ
แม่น
ก็คือว่าโอ้คนนี้ก็ดีนะคะทุกคน
ผ่านอยู่นะ
<laughs> ใครอยากเป็นเขยลาวต้องดูคลิปนี้ไว้เนาะยังน้องยูยังไม่ได้ถาม
<laughs> ต้องเอาใจญาติญาติ
แม่น้องยูยังไม่ได้ถามค่าดองเนาะทุกคนเดี๋ยวค่าดองแล้วสิมาถามให้ฟังเนาะเจ้า
<laughs> ที่มาเล่าให้ฟัง
อันเจ้าสาวหันคือเฮา เวียกหลายเนาะบ่ได้เจอกันเนาะเจอกันก็มีแต่ลมบ่ได้ถ่ายคลิปสำเนาะทุกคนบ่ทัน่ได้ถามค่าดองเดี๋ยวสิมาถามค่าดองว่าหนุ่มไทยมาแต่งเอาสาวลาวค่าดองแพงบ่
แม น
<laughs> โอเคเด้อเขียวคลิปนี้น้องบนน้องยูกศิลาไปก่อนเนาะจังใดก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้พวกเราสองคนและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาของพวกเราพร้อมเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
แม่น บ๊ายบาย